ชาวราศีมังกรคุณฟังทางนี้ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์ พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต มาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ท่านที่เกิด วันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับถึง สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นชาวราศีมังกรนะครับ การงานดวงมาฟ้าเปิดดวงชะตาดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรจะชื่นใจเพราะจะมีข่าวดีเข้ามาในไม่ช้า การงานจะสำเร็จราบรื่นทุกประการขอแนะนำให้คุณทำบุญนะครับถวายน้ำดื่มนะครับ เพื่อเป็นการเสริมดวงการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็มคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองความรักคนมีคู่มีความสัมพันธ์รักจากที่เคยจืดจางจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งนะครับ ส่วนคนโสดตอนนี้ดวงความรักยังเงียบๆอยู่นะครับต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟ ไว้ดูนะครับหรือกดแชร์ให้คนที่คุณรักเพื่อจะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีมังกรกันนะครับฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมธนภัทรเทวทำนาย